เห็นนี่แหละ
ยกดูก่อนถ้ามันออกได้ก็ไม่ต้องก็จะไม่ได้เอากุญแจ
นู่นผมไปทะลุนู่นเลยนะ
เดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
กุญแจตัวฝายไม่ได้เอามา
เอาอยู่ทางนู้นเหรอ
เออไอไอตัว
ถอยเลยครับ
ถังผ่าครึ่งอยู่ตรงนู้น
จะมีฝายอยู่ข้างบน
อ๋อ
มีสายตรงนั้นอยู่ที่นี่ก็สายมา
ทางนู้นแหล่งน้ำจะเยอะกว่าทางนี้ทางนี้จะมีแหล่งน้ำอยู่ที่เดียว
อันนี้คือเสากังหัน
ผมก็ขึ้นแหลงบน
เพราะว่ากลัวน้ำจะไม่พอใช้ก็เลย
ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรก็คือแค่เป็นเสา
ไฟบ่อลูกลางบ่อลูกลาง
บอลลูกลังบอลลูกลัง
บ่อลูกลาง
เอาอีก
นี่ถ้ามีที่มีแหล่งน้ำด้วยเนี่ยครบวงจรเลย
แต่ถ้าพักบ้านหลังใหญ่มันอยู่ตรงหน้าผาเลยจะมองเห็น
อืมเห็นสวย
กลางคืนจะเห็นดาวบนดิน บางดวงก็จะกระพริบด้วยเพราะเวลาลมพัดใบไม้ขยับมันก็จะเหมือนไฟเหมือนเหมือนดาว
เจอดาวเทียมมั้งอะตากระพริบเนี่ย
ก็เลยสวยบ้านวิวสวยตอนกลางคืน
เห็นไฟไหมครับทางนู้น
เนี่ยเห็นจะไปถึงทับใหญ่อ่ะ
อืม
ถ้าอากาศโปร่งๆเนี่ยเห็นถึงซับใหญ่ไฟซับใหญ่ไฟเอ่อที่ที่ก็จะไปน่ะบำเหน็จบำเหน็จ
อ๋อ
เห็นเลยแหละ
ตอนกลางคืนก็จะเห็นไฟอย่างทับใหญ่
โอ้เห็นเห็นเห็นอำเภอซับใหญ่เลยใช่ไหมครับตัวเมืองอ่ะ
อืม
ไฟไฟของตัวอำเภอเมืองจะเห็นเลยนะเอยตัวเออตัวอำเภอ
เออแต่แถวนี้ไผ่ลวกเยอะจริงๆอ่ะ
อืมที่นี่
ส่วนใหญ่เป็นไผ่ลวก
ไผ่ลวก
พี่วิตูนเก็บทุกช็อตเลย
ที่ที่เรามาทำตรงนี้คือจะย้ายฐานมาไว้ฝั่งนี้
อืม
แล้วก็หาธรรมชาติและท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ว่าทางนี้มันจะมีแหล่งน้ำอะไรมากดีกว่าดีกว่า
อืมตรงนี้ไม่สามารถไม่สามารถไถได้มั้งเนี่ยเนาะก้อนหินมันเยอะ
แต่ตรงนี้มันไหล ไม่ได้หรอก มันก็พอได้อยู่ฮะแต่ต้อง
โอ้แต่ยกทางเออ
เก็บพวกตอไม้พวกอะไรออก
น้
แต่อันนี้ปลูก อันนี้ลงทุเรียนไปนะมาฉีดยาฆ่าหญ้า
ำเออก็ใช่ใช่ไหมในแหล่งน้ำนี่
ใช่ฮะข้างล่างนี่เป็นไฟแฝด
โอ้
โอ้ฝายอยู่บนนี้ลมก็ดีให้ครับ
โอ้
อือหือลมนี่
นะฮะ
อันนี้ให้ดูปั๊มตรงนี้ให้ดูปั๊มก่อนนะครับ
ต้องรีบทำเสร็จแล้ว
ปั๊มไม่เฉย
ต้องรีบทำเลยแล้วลมลม
อ่ะดูกระสอง
อยากให้ดูเขาเออดูโครงสร้างข้างในก่อน
ดู ดูก่อน แค่นี้เอง
แค่นี้แหละ
เดี๋ยว
แค่เนี้ย
ไม่น่าเชื่อใช่ไหม
อ๋อ
เหมือนสูบลมเรา
โอเคครับ
นะเหมือนเหมือนสูบจักรยาน
สูบสูบจักรยานน่ะ
เนี่ยเวลาดันมันก็ดัน
เราเนี่ยเห็นไหม
เออ
น้ำขึ้น ดึงมันก็ขึ้น
อ่า ใช้หลัก
ไม่เนี่ย ผมไม่เข้าใจว่ามันขึ้นได้ไง
เออ
นะ
มันก็ดันน้ำลงไปลูกสูบ
ศูนย์ศูนย์ลูก
คือที่เหม็นเนี่ยมันจะเหม็นไม้
ศูนยากาศ
ไม้มันนั่น
อืม
เนี่ยง่ายๆ นี่ไงเนี่ยเราภูมิปัญญาชาว
ไหนเดี๋ยว
แล้วทั้งวันทั้งคืนน่ะ
บ้านครับ
กระบอกกระบอกฉีดอะไรล่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวให้ดูปั๊มก่อน แล้วค่อยไปดูตัวโมเล่
เออ
มันจะเบากว่าปั๊มชักเยอะเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วทอดเนี่ยเรา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยหลุด
ทำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันลงไปถึงไหนเนี่ย
คือเราจะทำไซส์เท่าไหร่ก็ได้ไง
ไม่ลึกฮะจะแค่นี้
คือคือคือยิ่งลึกอะมันจะยิ่งจะยิ่งดูดเร็ว
กระบอกฉีดน้ำอ่ะสงกรารนะ
อืม
หมายถึงท่อเลยน้ำไปไกลไหมครับ
ไม่ไม่ก็สองท่อนแป๊บแป๊บเนี่ยสองท่อน
ก็แปดเมตร
ถ้าแป๊บเป็นถ้าเป็นสามท่อนเนี่ย จะดูดยาก
มันก็จะเป็นลูกยางธรรมดา
อันนี้บาน
เป็นลูกยาง
เวลาเราดึงขึ้นน้ำก็จะขึ้น
มันก็ขึ้นตามมา
อันนี้เอาฝาอะไรรอง
เราปล่อยลงน้ำก็ขึ้น
ก็แหวนธรรมดาฮะแหวน
อ๋อแหวนธรรมดา
ธรรมดา
ทองแดง คือถ้าเป็นแหวนอื่นมันจะเป็นสนิม
เพราะตัวนี้มันนิ้วหนึ่ง
ผมไปเห็นครั้งแรกที่ยโสธรนะโอ้โหทำแค่นี้เองเหรอ
โอ้ยตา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 ย
โอ้ทำปั๊มชักกันอยู่แทบตาย
มันดูดได้ไง
อะถอดถอดชิ้นดูดีๆครับ
อ๋อนี่มีมี
ถอดชิ้นดูดีๆก็ได้ถอดออก
ไม่มีอะไรเลยแค่นี้
ดีครับ
เห็นแล้วทึ่งนะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วเป็นสามทางธรรมดา
เห็นแล้วทึ่งไหม
คือให้มันเป็นสามทางเฉยๆมันจะมันจะออกง่าย
มันจะออกง่าย
คือถ้าเป็นของยโสเขาจะ
ให้มันออกนี่เลย
ให้ให้มันออกบน
เขาจะให้ข้างบน
ให้มันออก
อ๋อ
อืม
เขาจะให้ขึ้นข้างบน
อ่าแต่ผมมองว่าถ้าออกทำสามทางมันจะออกดีกว่า
แต่มันจะชักคันชักเขาจะยาว
แล้วมันจะไหลได้ตลอดเลย เวลาเราปลูกผักปลูกอะไรบนฝั่งสระฝั่งอะไรเนี่ยสบายเลย
อ่าอย่างนี้
ฮะ
ใช่
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรฮะ
ไม่มีอะไร
ข้างล่างเป็นหัวกะโหลกธรรมดา
อ่า หัวกะโหลกธรรมดาเดี๋ยวถอดชิ้นดูก็ได้
ใช่ เอาชักดูยังชักดูยัง
เดี๋ยวกำลังจะ
ครับเปื้อนครับเปื้อนจะชัก
ได้ชักยัง ไม่ใช่ชักอย่างนี้นะ มันก็จะรีดน้ำออกไป
แล้วจับจับจับความรู้สึกตรงนี้ไว้เนี่ย เนี่ยเป็นรอยที่ผมใส่แกนโมเล่ไว้พอดีถอดไม่ออกตรงตรงนั้นมันไม่แรงอาจารย์ก็มาเอาตรงนี้
ไว้ตรงนี้เออตรงนี้แรงวันนั้นก็ไปลงไปทำข้างล่างมัน
เออ
มันอยู่เตี้ยไง
แต่ถ้านิ้วครึ่งเนี่ย
ไม่แล้วมันต้องชักขนาดไหน
มันก็จะออกกว่านี้
อย่างนี้ไม่ขึ้น
นิดเดียวอ่า ประมาณหนึ่งคืบ ที่ผมลองกับมอเล่ผม
อ๋อ
แต่ยิ่งยิ่งกว้างยิ่งดี
ใช่
แต่มันจะมีปัญแต่มันต้องจังหวะนี้ต้องให้ตัวได้มาก
อืม
ฮะคือถ้าเราสูบแรกอะ
ได้ครับเอาเลยครับ
อ่ายาวๆหน่อย
ชาวบ้านทำแค่เนี้ยสาม
อ่า ทีนี้ลองคืบหนึ่งคืบเดียว เนี่ยฮะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
ถ้าผมทั้งวันเนี่ย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตรงนี้เรา
เอามาจมน้ำ
คือตรงนี้เราก็ต่อสายออกได้เลยต่อท่อ
สำหรับผู้สูงอายุ
ออกกำลังกาย
อ่า แต่เวลาลมขนาดเนี้ยความถี่ในการชักก็ต้องน้อยนิด
แสดงว่า
ความเร็ว
ปล่อยเอาไว้
ร้อยเอาไป
ไม่ได้ชอบ
แค่หนึ่งเก้าไป
ปล่อยไว้
ใกล้ๆนี่
โอ้ยิ่งไม่ต้องหนักขนาดนี้
ก็จะแรงก็จะใกล้
ทำไมถึงเอาไว้ไกลครับ
คือตอนแรกน้ำอยู่นู่น
น้ำมันลง
อ๋อ
คือยิ่งสั้น แรงก็ยิ่งเบา
แรงก็น้อยลง
แรงดูดเลยยิ่งดี แต่ เสียของนี่อัด
นะจากบ่ออย่างเงี้ยพอแล้ว
เนี่ยคือคืบเดียวประมาณนี้
เพราะปั๊มชักมันจะไปได้อีก ขึ้นอีกแต่ปั๊มชักมันจะหนืดกว่า
อาจจะพัฒนาต่อเป็นจักรยานเรื่องปั่น
อุ้ยโทษโทษ
แต่
ใหญ่
จักรยานเคยเห็นเยอะแล้วเราใส่กังหันลมเราเลย
จักรยานก็เอาปั๊มปั๊มชักมาใส่เลย
โลโก้ของเราต้องเป็นกังหันลม มันใส่อย่างอื่นไม่ได้
นี่ท่อขนาดเท่าไหร่ครับ
อ่าอันนี้หนึ่งนิ้ว ถ้าหกหุนยิ่งเบากว่านี้อีก
อืม
ครึ่งนิ้ว
อ่าแล้วแล้วแล้วทำไมถึงไม่ทำหกผลครับ
คือผมลองกับกังหันถังสองลิตรสามตัวมันพอดีแล้ว กับไอ้แบบเนี้ย
อ๋อ
พอดีเลย
คือถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นหกขุนมันจะชักเร็วกว่านี้อีกใช่ไหม
ไม่ครับ มันจะดูดน้ำได้แรงกว่านี้
ไม่แล้วแล้วกังหันเอาไหวไหม
กังละกังหันเอาไว้ แต่ข้อสำคัญคือมันจะมีปัญหาคือยางเนี่ย มันจะสึกเร็ว
อ๋อ
เพราะว่ามันยิ่งหกหนมันยิ่งเล็ก
ปีกมันแคบ
เราก็จะหาไม้แบบเนี้ยเล็กยาก
มันเล็ก
ยกเว้นว่าเราทำเหล็กเป็นเหล็กเส้น แล้วก็เชื่อมน็อตไว้แล้วก็
อืม
หาเกลียวตัดเข้า
อันนี้ท่อนิ้วเหรอครับ
อันนี้ข้อหนึ่งนิ้ว
ถ้าใหญ่กว่านี้ได้ไหม
ใหญ่กว่านี้ก็จะหนักขึ้น
ก็ได้
อ๋อ
ก็จะนิ้วครึ่ง
แต่ถ้าเป็นรหัสแบบที่ผมทำเนี่ย
อ๋อมันดึงนะ
ผมมองว่าผมจะใช้สองนิ้ว ใช้เนี่ยสองนิ้วเลย แล้วใส่กับปั๊มชัก
ก็อยู่ไปก็ต้องใหญ่อ่ะ
อัด อัดสัก อัดขึ้นไปแถวๆนู้นอะไรเงี้ยสบายเลย ให้ลมขนาดเนี้ยเนี่ยโอ้โห
ดึงได้ไงวะ
ดึงน้ำดึงน้ำมา
เดี๋ยวพี่จำจำความรู้สึกนี้ไว้
มันไม่ได้ดึงครับมันดัน
มันทั้งดันทั้งดึงเวลาเราดันลงไป น้ำมันก็ที่อยู่ในท่อ
จะสวนขึ้น
มันก็จะดูดขึ้นมา
ต้นข้างล่าง
แล้วพอเราดึง มันก็จะดูดน้ำขึ้นมา
ออกไม่ได้
ดูดตามเข้ามาด้วย
ด้วย
ยิ่งไอไอไอจำจำไอไอไอพลาสติกตอนตอนดันเนี่ย มันมันมันจะหุบย้อนไปหลัง
อ๋อครับได้อย่างนี้
ครับอ่าใช่ทีนี้พอดึงขึ้นเนี่ย
แล้วน้ำมันจะสวนขึ้นมา
มันก็จะดูดมาท่านี้
นี่ตอนนี้เปิดนะเนี่ยดึงมาเนี่ยแต่พอเรานะ
อ่าเราจะเปิดขึ้น
มันไม่รู้จะกลับมาได้ยังไงเพราะต้องปิด
อ่ามันก็ดันย้อนมา
น้ำก็ย้อนขึ้นมาอีก
เดินการย้อนตัวนี้ไป
ก็พอเขา
ได้ไม่
ได้เออ
ไม่ไม่ไม่ดันจะเป็นท่านี้พอดึงจะเป็นท่านี้
พอเราดึงขึ้นมันก็จะตรงนี้พอเราดันก็จะเป็นแบบนี้
แล้วน้ำมันก็จะน้ำมันก็จะสูงขึ้นมานี่
น้ำที่มันอยู่ในท่อที่แต่ตัวข้างล่างหัวกระโหลกมันก็จะปิดเอาไว้เออหัวกระโหลกมันก็จะปิดไว้
คือถ้ายิ่งยิ่งถ้าให้อยากให้น้ำออกมากเนี่ย แกนอันนี้ให้เล็ก แกนอันนี้ให้เล็ก
อ๋อ
อ่า
มันมันพื้นที่
ออกมาเยอะ
เพราะว่าอ่าใช่น้ำจะย้อนออกอะแต่แต่แต่ไอตัวดูดเนี่ย
พื้นที่อะไรครับ
ให้เท่าเท่าขนาดเนี้ย ถูกแล้วครับ แล้วก็แต่ข้อเสียก็คือถ้าไอ้นี่เล็กถ้าไอ้นี่เล็กแล้วจะต้องมีแหวนรองด้านนี้ ให้ใกล้เคียงกับด้านหน้า เพราะว่าคือแรงกำลังจะไม่มี
ถ้ามันมีแรง
พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดยิ่งบานออกมาปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันจะอ่อน
อ่าใช่ครับ
อ่า เกิดใกล้ๆมามันก็จะแข็ง
ครับ คือผมมองว่า คือมันจะเหมาะสมพอดีกับกับสภาพพอดี
อืม
ฮะแบบแบบประมาณนี้
เดี๋ยวไม่ไป
อ่า
อาจจะลดท่อก็ได้ลดท่อมาให้มันมีพื้นที่น้
แต่ถ้าเป็นเป็นเหล็กเส้นอะไรเงี้ย สักสี่หุนเนี่ย
อืม
ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา เพียงแต่ว่าเราลองแหวนไว้เยอะๆเอา
ครับ
ลองแหวนหน้าลองแหวนหลัง
เนี่ยยักษ์ไปทำที่บ่อที่บ้านอะทำอย่างเงี้ยลองดูก่อน
ไม่มันสบายมากเลยนะเนี่ย
เออ
แล้วน้ำผมมันอยู่ระดับ
พอเสร็จแล้วเราค่อยหลังจากนั้นเราค่อยไปต่อกังหัน
ใช่ครับ
ไอ้นี่ก็เอาไว้บนคันบอ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เวลาเด็กมันมาดูงานหรือคนมาดูงานก็โยกกัน
เออ เออนั่นแหละก็ดึงให้มันดู
พื้นฐานพื้นอันนึงก็ปั่นจักรยานเล่น
อัน
เออ
เออ
น้ำเราก็ได้ไปรดผัก
อะไรอย่างเงี้ย
ลงที่ป่าสามอย่างก็อย่า
ถ้าถ้าเป็นจักรยานเนี่ย ไปดูมอเล่มอเล่ที่ผมแปลงก่อน
ครับ
อ่า แล้วก็เพียงแต่เรากลับด้านเอา กลับด้านมอเล่ก็ก็จะจบเลย
อ๋อ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคงั้นโอเคจำจำไว้ประมาณนี้ไว้
ไป ครับ
แล้วไปแปลงอันนู้นถ้าน้ำถ้าน้ำตื้นไม่ต้องทำยาว แต่ถ้าถ้าจะโยกยาวๆเนี่ย ให้ให้คือถ้าผมผมใส่กังหันนี้ผมจะเอาพลาสติก อีกข้อหนึ่งมามาใส่ตรงนี้
ครับ เพื่อ
แต่อ่าคือให้ให้ปลายมัน อันนี้มันจะให้ตัวแข็งแข็ง
ได้มันขยับได้
อ๋อ
อ่า ทีนี้พอใส่พลาสติกมันจะให้ตัวได้มากกว่า
อ๋อ
และน้ำก็ไม่ล้นจังหวะดูดก็ยังลง
ท่อยาง
เป็นท่อยางมีมีตรงนู้น
อ๋อ
นะสวมกับปลายนิดนิดนึง
นี่เราก็โค้เสร็จเสร็จก็
ประมาณนี้
นี่
คือถ้าใส่ยางนี้ไปน้ำก็จะออกมานี่ด้วย
นี่ข้อเหวี่ยง
อ๋อ
ก็จะดึงได้ดึงออก
เดี๋ยวพอทำแล้วจะเจอปัญหาเป็นหก
แนวตั้งเงี้ย
นี่ก็หมุนได้แล้วเหรอ
อ่า
ได้แล้วแค่นี้ก็ได้แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเนี้ยที่เอาไปโชว์ที่พิพิธภัณฑ์ว่า
สามารถเดี๋ยวนะครับ ต้อง
รถวัสดุธรรมชาติ
เศษสิ่งของเหลือใช้
นี่ระยะเอาดูแบตเตอรี่ไว้ก่อน
โอ้โห
เป็น
นั่นคือเอาออกสองตัวนะฮะ
เป็นตับ
ฮะ
นั่นคือเอาออกไปแล้วสองตัว
ขนาดเอามาแล้วนะ
อะไรนะเดียวออกสองตัว
แบตเตอรี่สิบลูกนะถอดไปแล้วสองตัว
แบตเตอรี่
อ๋อ
เนี่ยเวลาไปโชว์ก็ตัวแค่เนี้ยตัวสองตัวครับ
เอาตัวใหญ่ไปบอก
เออ
นี่ไง
สีเลย
นี่คือ เนี่ยฮะถ้าปะไอ้ไอ้ตัวปั๊มเมื่อกี้ผมจะสวมประมาณเนี้ย
เอาไว้ท่อยาง
กันน้ำล้น
ว่าไง
อ่ะกันน้ำย้อน
จับได้เหรอ ฮะ
อืม
เอามันมาตัวนิด
ไหนครับ
เนี่ยฮะประมาณเนี้ย
ตัวนี้ตัวนี้
เมื่อกี้นี่โมมันอยู่
ให้มันให้ตัวได้
อ๋อ
โดยไอ้ตัวนี้มันจะอยู่หน้าอยู่นี่
เราลองอาจารย์ทำไว้กี่ตัวอย่างเงี้ย
ทำไปสามอัน
เนี่ยผมไป
ก็ให้
ไปโชว์ที่ไหนได้ยกครูไปด้วยนะครับ
กระจายกระจาย กระจายไปไหนหมดแล้วไม่รู้
ตัวนี้เลย อยู่ประมาณนึง
ยกครูไปด้วย
อยู่นี่ต้นตัวนี่ตัวแล้วก็ที่ไหนตัว
เราเอาครูเอาครูกั้นกลางเลยนะ
โอ้โหอยู่กลางศูนย์ศูนย์เรียนรู้ผมมีอาหารเนี่ย
ใช่ครับ เขาเห็นเขาฮาเลยอ่ะคิดได้ไงวะ
เราสูบให้เขาเห็นเลยใช่ไหม
ครับ
อันนั้นคืออะไร
เอ่อนี่นี่ตัวนี้มันจะเข้างี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้าแป๊ะจับสายให้หน่อยเดี๋ยวเอาตัว อะไรตัวนี้ล่ะเด็กที่เจ็ดหา
ได้เลย
ด้วย
ดาวอยู่เลยวัดพระแก้วเลย
เด็กๆเด็กน้อยเด็กน้อย
มาวางกันดีๆเลย
โอ้โหเรารับโทรศัพท์ได้ไม่เปิดเพื่อน
ตรงเนี้ยเยอะครับ สัญญาณดีมาก
แต่บ้านมันเดียวมันยังมี
ฮะ
ตัวนี้จะสัญญาณทุกยี่ห้อได้
ไม่ไม่ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ครับ
อืม
เพราะเสาอยู่ข้างล่าง
เนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะอยู่อย่างนี้ไอ้นั่นหาไม่เจอนะสอายกดู
ตัวไหน
เนี่ยไอ้
ตัวใหญ่เหรอ
คือคือไอ้นี่มันจะหมุนแล้วใช่ไหมครับ นี่ผมจะเข้านี่
อ๋อที่มันชักชัก
ครับ
เออ
มันก็จะหมุนตามนี้
หนึ่งจอยนี่
นึกนึกออกใช่ไหมฮะอันนี้จะหมุนไปอย่างนี้
โอ้นี่ไงกล่องยา
ครับกล้องยาแล้วไอ้ไอ้ไอ้ตัวนั้น
อ๋อนี่เลยของยา
ชั้นตรง
เราไม่รู้อยู่ไหน
จอยเหรอ
กล่องยากับชั้นตรง
ไอ้ตัวที่จับจับแกแกไม้ไผ่อะมันก็หมุนไปมันก็จะนึกออกไหมฮะวงมันจะกว้างขึ้น
อ๋อกล้อง เออ
อ๋อ มันจะกว้าง
คือเดิมผมใช้แต่ตัวนี้
อืม
และมันแคบมันไม่หมุน ผมก็เลยตัดต่อ
อือฮึ
ฮะให้มันกว้างขึ้น
มาเชื่อมกันที่งานนะ
อ่าวงสวิงกว้างขึ้น
เฮ้ยมันแคบไปวะเชื่อมไปตรง
อืม
ครับ
นั้นทำตรงนั้น
แต่ตัวนั้นไม่ต้องไม่ต้องกลับด้านใช่ไหม
เออ
อ่าไอเดี๋ยวเอาเอาเอาอันอันนี้คือโยกตรง
ไม่ต้อง
เมื่อกี้เนี่ย
ยกตรงอ๋อ
โยกกับไอ้เมื่อกี้
ยกอันเมื่อกี้
อืม
ฮะ
เอาอันนี้ใส่แทน
ชับแช็กชับแช็ก
ก็เอานี่ใส่นี่
อืม
ฮะท่านเอง
แล้วก็เอาไอ้ตัวนู้นมาเสียบใส่ตัวนี้
ครับ แล้วเอาไม้ไผ่ใส่ แล้วก็
ไม้ไผ่มาใส่
เอ่อผมตัดครึ่งตรงนี้
อืม
แล้วก็ต่อเป็นเข็มขัด แล้วก็หมุนล็อก
เข็มขัดรัดสาย
อ๋อครับหมดล็อกธรรมดา
หมุนล็อกไม้ไผ่ได้ ครับผมหมุนล็อกธรรมดาท่านเอง
ครับ
ครับ
ยกแก๊กยกแก๊ก
ครับ อันนี้จะง่ายมาก ใครเห็นเขาก็หาเหมือนจารที่ว่าแหละ
อ่าทีนี้ ทีนี้ทีนี้ตัวนี้ ตัวนี้เอาไปใช้กับปั๊มชัก
เฮ้ยไอ้ลูกหมู
ลูกหนูอยู่ในในบล็อกหรือเปล่าในรังหรือเปล่า
ทุกคนต้องช่างหมดอะนะ
ดีเว้ย
ที่เนี่ยที่เนี่ยครับเนี่ยไงกากบาทเนี่ยเนี่ย
เออตัวนี้
สุดยอดเออ
เออ นี่แหละตัวนี้แหละ
คือเราปกติเราทำมอเตอร์อะไรเนี่ยเราต้องตั้งศูนย์ให้มันตรง
อันนี้อยู่กับพวงมาลัยตัวนี้
เออ
อันนี้ไม่ต้องตั้งอะเชื่อมด้านหนึ่งเชื่อมด้านหนึ่งใช้ได้เลย
ตัวนี้อยู่กับพวงมาลัย
มันจะบิดเล็กเล็กน้อยมันก็ใช้ได้
นะเออ
เนี่ยสุดยอดนะเพราะฉะนั้นถามมาเดี๋ยวมึงซื้อมาให้กูสักอันจะไปทำที่บ้าน
ผมไปซื้อ
อาจารย์ต้องไปซื้อพวงมาลัยทั้งชุด
ผมไปซื้อมันตัวละสามร้อยซื้อเชียงตรง
มันมีเออมันขายแยกนะ
เออ
แต่ถ้าซื้อของไอ้นั่น
ไอ้ที่มันเป็นอะไรของถูกอะ
จะหกร้อยถ้าซื้อของไอ้ปั๊มไอ้ของไอ้บล็อกก็แก๊ก
ไอ้ตรงพวงมาลัยอะพี่
เออ
อาจจะแพงแต่ถ้าซื้อของตัว
จอย
คือถ้าเราตามแกนตรงๆมันเบี้ยวถ้าเป็นข้อเหวี่ยงมัน
เนี้ย มันจะตัวละหกร้อยของพวกซูบูรุของอะไรมันจะเล็กหน่อย
น้าสองเราดูตรงข้างล่างนี้
นิดเดียวมันก็ไปแล้ว
ไม่ต้องไปตั้งศูนย์มาก
หาอะไรดูดิ
ไม่ต้องไปตั้งศูนย์ไม่ต้องอะไร
หาไอ้ตัวหมุนเกียร์ตัวนั้นน่ะ
แล้วแล้วตัวนี้ไปต่อยังไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาตัวต่อ
พี่หลับเนี่ยทำแท่นยึดไม่ให้มันแกว่ง
อืม เราครอบมันไว้
นะที่ที่ต่อจากตัวนี้มาแล้วก็มา
ก็ยึดอยู่กับที่
ไม่ไม่น้าสองถอดออกเลย เนี่ยถอดตรงนี้ออกเลย
เออขอบคุณ
เนี่ย โอ้อุปกรณ์อยู่นู่นอีกเนาะเออ
อุปกรณ์อยู่นู่นหมด
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ก็จะอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เอาแกนเหล็กตัวเนี้ยที่ต่อเข้ากับตัวนี้
พวกนี้ก็จะเอาบล็อกอะบล็อกเชื่อมแล้วถอดได้อะ
อ๋อ
ไอตัวเนี้ยฮะ ตัวบล็อกบล็อกตัวเนี้ย
ตัวบล็อกเนี่ย มีตัวผู้ตัวเมีย
ที่มันงอได้ครับก็
ครับครับ
ฮะก็ตัดตัดชิ้นเลย
บล็อกข้างนอกอะ
จะอยู่แล้วก็
แล้วเชื่อมเลย
เหรอ
เพราะว่าตัวนี้หมุนมันก็จะมาหมุนตัวนี้
มันก็จะถอดได้ป๋าเวลาจะทำจะซ่อมเสริมถอดได้หมด
อือ
ถอดได้ทุกชิ้น
ทีนี้คือข้างหลังนี่คือเราถอดออกเลยใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้ที่ครอบเนี่ย
ฮะถอดออกเลยแล้วมันจะมีแกนเหล็กแกน
มีแกนมาครับแกนมัน
ใช่ใช่แกน
แกนของทุ่นน่ะเราก็
ก็เชื่อมเข้าตัวนี้เลย
อ่าแกนของทุ่น
เอามาต่อกับตัวเนี้ย
แล้วก็อ้าวแล้วเดี๋ยวเออที่ผม
ฮะ
ไม่งั้นมันจะแกว่ง
นั่นก็คือเออ
พอเดี๋ยวถ้าเกิดเวลามันย้อนกลับปุ๊บเนี่ย
คือ พอคือลมมันตีตีซ้ายตีขวา
ตัวนี้ก็จะ
คือตอนแรกช่างอะลันครับเนี่ยไอคนเนี้ยลัน
อ๋อ
ทำโยกได้นะ เปลี่ยนได้
ทำโยกได้
เฟืองแตก
มันหมุนไปข้างเดียว สุดท้ายพอกลับด้านเฟืองรูดเลย
อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนเอาตัวนี้ใส่
ต้องล็อกตัวนี้ให้แน่น
อืม
ไอตัวที่จะเอามาให้เห็นเนี่ย คือเฟืองมันรูดแล้ว
พวงมันรูด
ครับว่าช่าง
เออรูดแล้วก็เราต้องการที่
มันเถียงวิศวกร
ต้องต้องยึดตัวนี้ไม่ให้ไม่ให้กระดุกกระดิก
เพื่อ
ฮะตัวนี้ต้องให้
ถูก
เลยใช่ไหม
แน่นเลย
ต้องครับ
พอกำลังมันถอยกลับ
คือเราก็ทำแท่นตัวเดียวกันกับตัวนี้ก็ได้ยื่นออก
ตัวนี้หมุนเร็วกว่าเดิม
ไอ้นี่มันจะบิด
มา
ก็มามาขับตัวนี้
ทำเป็นแท่น
บิดมันก็เฟือง
อืม
เหล็กแล้วก็
รูด นี่พอนี่
ไม่ครับก็เอาเหล็ก
ถ่าย
รูดปั๊บ
แล้วมัน
ฉาก
ไอ้นี่ก็
มีวัสดุอื่นเอานี่ไหม
พี่เอาเหล็กฉากสองตัวครับ มาเชื่อมติดกันแล้วก็ประกบนี่เลย
ถ้าที่ test มาตัวเนี้ยดีสุด
เจาะรูมันมีน็อตอยู่แล้วเนี่ย
ตัวรูขันน็อต
อืม
มีน็อต
มันเป็นเฟืองหักศอกด้วยไงเราก็ไม่ต้องพลิก
น็อตเอานี่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
เครื่อง
ปกติ
เพราะ
ต่อ
สมัยก่อนเราเราต้องพลิกไอ้นี่หงาย
ว่ากำลังมันเยอะมากกำลังถังอะ
ต้องพลิก
ท้อง แล้วก็เสียบเทาเลย
แรงบิดมันเยอะมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะเฟืองปกติมันจะ
มือจับไม่อยู่เลยอะ
มือจับไม่ อยู่ใช่
อินเอามันจะตรงกันไง
น็อตแค่นี้เอาไม่อยู่
หรือ
อัน
เหล็กฉากเลย
พลิกหงายท้องมีปัญมีปัญหา
นี้มันจะเฟืองหักศอก
นะฮะ
เรื่องน้ำมัน
อ่า ถ้าทำอย่างนี้ไม่ต้องแก้อะไรเลย
เหล็กฉากตัดแล้วก็เชื่อมมันเป็นตัวยูล็อกคอพอดีเลย
จบเลย แล้วก็รอบจะเร็วขึ้นสองเท่า ได้น้ำ
เนี่ยตัวนี้มันต้องไปหา
มากกว่าเดิม
นะฮะลองลองหมุนเนี่ย
มีของเก่าห้าสิบบาทพี่ซื้อที่เป็นกองกองๆทิ้งไว้
ทีนี้ทีนี้มาดูไอ้ตัว ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ครับทีนี้ ไอ้ตัว ไอ้ตัว ไอ้ตัวใบพัดที่ผมกำลังทำเนี่ย
ครับ
อืม
พี่ก็ตั้งอย่างนี้เลยมีทานี้
นี่ใส่นี่เลยปึ๊บงี้
ใช่ครับ ครับ ทีนี้
เสร็จแล้วอันนั้นใบพัด
ไอ้นี้ก็คืออยู่กับแกนใบพัด
โยแกนใบพัด
หมุน ไม่
จากจากสายพานลงมา
ไม่ไม่ต้องใส่นะสองไม่ต้องใส่ไม่ต้องใช้สายพานครับ ใช้ใช้เหล็กเส้น เนี่ยมาต่อกันเลยอันนี้ก็จับนี่ พี่ก็ทำแบบเนี้ยจับนี่
อ๋อ จอกแก๊กจอกแก๊ก
อืม
อันนี้ก็จับมาจับไอ้นี่เลย
ครับ
อืม
ขอบข้าง หมุนตามกัน
อ๋อก็ไม่ต้องทำอย่างนี้
ใช่ครับ
มันก็จะดันตัวนี้ลง
ใช้สัดส่วนสองต่อสองต่อหนึ่ง
มัน
สองต่อหนึ่ง
ครับ
อืม
ก็เหมือนเฟืองตัวนั้นอ่ะสองตัวหนึ่ง
ฮะ
ครับ
เพราะเราเทเราสองตัวหนึ่งดีที่สุด
ฮะถ้าสองต่อหนึ่งจ้ากจ้ากเลยทีนี้
ถ้าพี่พี่ใช้เฟืองตัวอื่นมันจะสามมันจะสี่แล้วมันจะไม่หมุน
เหรอ
อืม
มันมันจะพอดีกันเลย
สองตัวหนึ่งดีที่สุด เออถ้าสองตัวหนึ่งเนี่ยจะ
มันจะไม่หนักเกินไป
ครับครับ
พอดีเออ
มันจะไม่หนักเกินไป
เหมือนเหมือนอาจารย์ว่าสองต่อหนึ่งนี่ชัวร์แล้ว
เราเทสทุกที่
แต่แต่ผมเอาไฟเนี่ย ผมจะเอาเอาหนึ่งต่อสี่
อืม
เพราะว่าผมผมเชื่อกำลังแรงบิดมันอยู่
อ๋อให้มันเร็วหน่อย
แต่ก็ไม่แน่หรอกเผลอๆไม่ได้อาจารย์ว่าหนึ่งต่อสอง
ไม่ได้ก็กลับมาหนึ่งสองใหม่
อาจจะเป็นปั๊มชัก
อืม
แต่ปั๊มชักผมดีไซน์ไว้อย่างนี้
อันนั้นชักไม่ออก
ต้องหมุนครับ
กลับด้านเดี๋ยว
หมุนหมุนต้องหมุนเอาพี่
มันต้องล็อกหัวด้วยครับ
พวกมึงหมุนตาม
ครับอ่ะหน้าสองหมุนให้หน่อยหน้าสองต้องหมุนกลับดิเออ ไอ้ตัวไอ้นี่ สมมติว่าไอ้ไอ้แกนแกนไอ้นี่เป็นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับแกนอันนี้แกนแกนใบพัดนะ
ครับ
แกนใบพัด ที่ที่เนี่ยมันจะอยู่ท่าเนี้ย
อืม
เจนจะมาอยู่ตำแหน่งนี้
ครับ
อืม
ข้างๆกัน
อืม ครับครับ
ฮะถ้าหนึ่งต่อสองนะ
ครับ
เพราะมันไม่มีเฟืองไหนที่สำเร็จรูปและถูก
เออเพราะตึงต่อสองอยู่แล้วนะ
เท่านี้ได้ ใช่ครับใช่ครับ
ไม่เราเทสหมดแล้วหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสี่หนึ่งห้าหนึ่งต่อสองดีสุด
ฮะ
หนึ่งสองดีสุด
แล้วเบาสุด
เบาแล้วก็พอดี
ฮะ
ถ้าหนึ่งต่อสี่มันก็จะหนักไปหน่อย
ก็คือลูกหมูนี่เอง
ฮะ
อืม
อันนี้หนึ่งอันนี้สองนะ
อันนี้ยึดให้แน่นเลยใช่ไหมปึ๊บ
ครับผม
อืม
เล็กฉากเหมือนผมว่า work สุด
ครับ
หาแท่นจับใส่
คือ
ก็
คือพี่พี่ลืมตัวนี้ไปนะ
ทำบาเหล็กขึ้นมา
ลืมไอ้เหล็กนี่ไป
ยึดน็อตเลย
ทำแท่นเหล็กเพราะตัวนั้นมันต้องมีแท่นอยู่แล้ว
คือมันจะคนละอันกันคนละแบบกันพี่ลืมอันนี้ไป
ใช่
แท่นมันด้วย
ยึดบนแท่นเลย
แต่ถ้าถ้าจะอย่างนี้ มันจะอยู่ท่าเดียวกันเลย แต่นั่นก็คือว่าปั๊มกับไอเนี่ยจะต้องจะต้องเป็นแท่นที่แข็งแรงเพราะมันใช้ระบบโยกโยกกันเอง
ครับ
อืมจบแก๊กจบแก๊กจบแก๊ก
อ่า จะพร้อมๆกัน เพราะว่าแรงบิดไอ้ตัวเนี้ยมันเยอะ ถ้าพี่ใส่ไอ้ตัว ไอ้ตัวจากกังหัน ใหญ่และปั๊มชักเล็กนะมันมีพัง
อืมจัดเลยดิ
อืม
จัดเลย
ดีไม่ดีล้มทั้งอันอ่ะเพราะมัน
เบอร์แทงน้ำกระชุด
เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ามันจะไปต้าน
ท่อพี่ต้องใช้ท่อเหล็กแล้ว
อืม
มันจะไป
แรงมันสุดยอด
ท่อมันจะแตกเออท่อมันจะแตก
เหรอ จะไป อืม เอาหนึ่งต่อสองนี่แหละ ผมว่าโอ
เนาะ
ใช่
เคแล้วล่ะ
นี่มานี่เอาเอาไอ้นี่ไปอยู่กับปั๊ม
ไม่เราลองที่วางหลายที่ไปต่อสามต่อสี่ก็ไม่หมุน
อืม
มีหลายที่ที่ไปทำใช้สามใช้สี่ไม่หมุนพอหนึ่งสองใช้ได้หมด สรุปสรุปแล้วหนึ่งสองดีสุดอะ
แต่แต่คือที่ผมเลือกที่ผมเลือกมอเล่ขนาดนี้เนี่ยตอนแรกที่ผมลอง คือผมเห็นว่ามันหนัก แล้วผมนึกถึงคำพูดอาจารย์ว่ามอเล่ไอตัวถ่วงอะ
อ่า
พอมันสตาร์ทแล้วมันก็จะมีเนี่ย
อืมแรงโน้มถ่วง
เอาไปวิว
มันจะมีแรงเหวียง
มีแรงเหวี่ยง
อ่าแรงเหวี่ยง
แรกมันก็ฝืดหน่อย
ตอนแรกผมกะเจาะแล้วใส่